ในวันที่ตลาดหุ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่านะครับ วันจันทร์ที่ ห้า ผมจะให้ดูนะครับว่าในพอร์ตของผมนั้น เอ่อมีหุ้นได้กำไร เป็นยังไงบ้างสำหรับพูดผมพูดถึงตัวที่ให้กำไรนะครับ ไม่ได้มีการ เอ่อแนะนำว่าจะให้ต้องซื้อตัวนู้นตัวนี้นะครับ คือเป็นเพียงแต่ว่าบอกว่า เอ่อในขณะที่ เอ่อหุ้นนั้น ไม่ดีนะครับ ตกต่ำ ตลาดหุ้นตกนะครับ ไม่ไปไหน เหมือนเป็นหมีนะครับ แต่ว่าหุ้นตัวไหนบ้างถ้า เอ่อในพอร์ตของผมที่ได้กำไรอยู่บ้างนะครับ ตัวแรกนะครับได้กำไรสูงสุดนะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหุ้นบัตรเครดิต ของกลุ่ม เค ที ซี Group นะครับ ต้นทุนที่ซื้อมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาปี หกเจ็ด นะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท กำไรอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหกหก นะครับ ผมไม่ได้แนะนำว่าต้องไปซื้อหุ้น เค ที ซี นะครับ แต่ผมจะ แค่ เอ่อบอกว่าในพอร์ตของผมนะครับ ที่ซื้อเฉลี่ยต้นทุนมาเรื่อยๆ ตัวไหนบ้างในขณะที่ตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ตัวไหนที่สามารถทำกำไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มโรงแรมเซ็นทาร่านะครับ เซ็นเทลนะครับ กำไรอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่จุด สองห้า นะครับ ปกติในพอร์ตของผมจะเก็บยาวนะครับ เก็บเป็น พอร์ตปันผลนะครับ ค่อยๆทยอยซื้อเข้าไป ผมเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับ ไม่มี เงินที่จะมาซื้อเป็นก้อนนะครับ ก็เลยพยายามซื้อเข้าไปเรื่อยๆ พอร์ตเก็บมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ บี ซี พี นะครับ ของบางจากนะครับ ตอนตัวนี้กำไรอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบ บาท สิบหก สตางค์นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เป็นหุ้นของกลุ่ม โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งหก บาทนะครับ แล้วก็ เอ่อตัวราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ได้กำไรอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆคงชอบกันนะครับ เอ โอ ที การท่าอากาศยานนะครับ เอ โอ ที นั้น เอ่อ ต้นทุนผมอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง นะครับ สี่สิบห้า บาทนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะครับ กำไรอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มของสื่อสารนะครับ ก็คือหุ้นของ InTouch นั่นเองนะครับ ราคาต้นทุนที่ผมมีก็คือ ห้าสิบสองจุด ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ กำไรอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ คือกลุ่ม การท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เอ่อ ตัวนี้เป็นกลุ่มเป็นของเอราวัณกรุ๊ปนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ สามจุดห้าห้า นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่จุดห้าแปด นะครับ กำไรอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกลุ่ม น้ำดื่มที่ผมชื่นชอบนะครับ อิชิตันกรุ๊ปนั่นเองนะครับ ในกลุ่มน้ำดื่มชาเขียวนะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังร้อน ก็ผู้บริโภคก็จะ ดื่มน้ำกันมากขึ้นด้วยนะครับ ราคาต้นทุนผมอยู่ที่ สิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ กำไรอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นคลังสินค้านิคมอุตสาหกรรมอสังหานะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ บาทนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ เอ่อ กำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี เอ็น นะครับ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ กลุ่มของเซ็นทรัลนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ ราคาปัจจุบันนะครับ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ กำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มธนาคารบ้างนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยนั้นต้นทุนผมอยู่ที่ สิบสี่บาทสี่สิบแปด สตางค์นะครับ ปัจจุบันราคาตลาดนะครับ เดือนมีนาคม ปี หกเจ็ด นะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับ ก็กำไรจะอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์สาม เอ่อ เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นกลุ่ม ธนาคารนะครับ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ ผมเพิ่งเข้าไปนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันนะครับ แถมมีปันผลด้วยนะครับ พุ่งมาที่กำไรอยู่ที่ สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหุ้น ขนส่งมวลชนนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ รถไฟฟ้า บี อี เอ็ม นะครับ ราคาที่ผมได้มานะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันของตลาดอยู่ที่ สิบ จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ กำไรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ นะครับ สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับ สิรินะครับ สิริต้นทุนผมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ กำไรอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี โอ เป็นหุ้นและที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ ซี พี โอ หุ้นเซเว่นนั่นเองนะครับ อยู่ที่กำไรเออต้นทุนผมอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ นะครับ ปัจจุบันราคาที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ กำไรอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นหุ้นวิภาวดีนะครับ โรงพยาบาลวิภาวดีเป็นโรงพยาบาลที่ เอ่อครอบครัวของผมไปใช้บริการอยู่บ่อยๆนะครับ เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อก็คือ <laughs> คือเหตุผลนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม เป็นราคาต้นทุนนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับ กำไรอยู่ที่ จุดเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปนะครับ มินนะครับ หุ้นกลุ่มโรงแรมนะครับ ตัวนี้จะมีโรงแรมอยู่ที่ต่างประเทศเยอะมากนะครับ แล้วก็โรงแรมในไทย ธุรกิจร้านอาหารด้วยนะครับ ต้นทุนผมอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ กำไรอยู่ที่ร้อยละ เก้า จุด ขอโทษนะครับ กำไรอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมที่กำไรนะครับ บี เอ นะครับ นั่นคือสายการบินบางกอกแอร์เวย์นั่นเองนะครับ ซื้อเฉลี่ยต้นทุนมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็กำไรอยู่ที่ สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นหุ้นในพอร์ตของผมที่ได้กำไรนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อตามนะครับ แต่ก็ต้องการที่จะบอกว่า เออในขณะที่ตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่านะครับ เกือบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เราเก็บสะสมมาเรื่อยๆ ผมซื้อเก็บสะสมกินปันผลมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทยอยซื้อในหุ้น ลักษณะนี้นะครับ ก็หุ้นเปลี่ยนทุกวันนะครับ หมายถึงว่าราคาขึ้นลงทุกวัน กำไรขึ้นลงทุกวันนะครับ แต่ว่า เอ่อ อันนี้ผมก็เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็ เก็บระยะยาวนะครับ เก็บเงินปันผลเอา ผมต้องการจะบอกว่า ในขณะที่ตลาดไม่ดีนะครับ เราก็ เอ่อ จะมีกำไร ได้สามารถมีกำไรได้ในขณะที่ตลาดมีมีตลาดนิ่งๆนะครับ อย่างตัวที่กำไรสูงสุดก็คือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขาดทุนก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเสนอในส่วนของหุ้นที่จะ กำไรอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมปี หกเจ็ด นี้นะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ในพอร์ตของเพื่อนๆมีพอร์ตตัวเดียวกันหรือเปล่า มีหุ้นตัวเดียวกันหรือเปล่า เพื่อนๆเก็บ นานไหม แล้วก็กำไรขาดทุนเป็นยังไงบ้าง ก็แชร์กัน ได้ข้างล่างคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ